Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on you.
สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอสแอลกำลังสิเดินทางไปต่างจังหวัดเด้อค่ะข้ามข้ามทะเลข้ามฟากไปสิไปเที่ยวบ้านหมู่เนาะไปเที่ยวหาเก็บเห็ดนำล่ะพี่น้องต่างจังหวัดเนาะทางพู้นป่ามันหลายเนาะอยู่ในเมืองป่ามันน้อยไปลุ้นป่าต่างจังหวัดกันพี่น้องคะไปกันเลยค่ะรอรถเมล์อยู่
พาพี่น้องย่างเบิ่งหัวมังกรพี่น้อง นี่ล่ะสถานีรถไฟใหญ่โคเปนเฮเกนคนหลายหลายพี่น้องคะปิดเสียง
คนหลายคักหลายแหน่หัวมังกรพี่น้องเอ้ย
พอเว้าใส่เอาเด้อค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคนหลายขนาดเสียงดังเนาะนั่งรออ่าหมู่อยู่นัดหมู่ไว้เนาะรอไปรถไฟสินั่งรถไฟด่วนเนาะใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าทางเดินทางไกลนี่ไกลอยู่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเป็นรถไฟเร็วเนาะจอดแค่ห้าป้ายสถานีรถไฟแค่นั้นเองค่ะออกเดินทางรถไฟด่วนค่ะพี่น้องคะ
ออกเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย
ซื้อตั๋วแล้วก็มานั่งอยู่รอนี่รถไฟออกเนาะช่วงเดินทางก็ถ่ายคลิปอันวิวสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องแต่ก็ปิดเสียงคือเก่าล่ะเพราะว่าอ่าตรงข้ามกันมีอ่าคู่หนึ่งเขานั่งคุยกันเนาะค่ะก็เลยปิดเสียงย้านเสียงมันเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะจักเพิ่นเว้าหยังกันแหน่แต่ว่าเพิ่นเว้าตลอดทางเลย เอสแอลก็เลยเกรงใจเอ่อต้องปิดเสียงแหละขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะอันมาพากย์เสียงใส่ทีหลังบ่ได้ได้ยินเสียงอันบรรยากาศธรรมชาติเนาะช่วงรถไฟแล่นนี่ก็ให้ชมบรรยากาศวิวสวยๆงามๆของประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาพากย์เสียงใส่กลับมาบ้านแล้วก็มาตัดต่อคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งอันกลับมาฮอดก็บ่สบายค่ะเป็นหวัดเสียงก็สิแหบๆฮึอิหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะป่วยดูพักนี่ค่ะเพราะว่ามันอากาศมันเปลี่ยนเนาะไปมาเมื่อยก็เลยเป็นหวัดพุ่นวิวอีกฝั่งหนึ่งเห็นทะเลแล้วค่ะค่ะอันข้ามอันข้ามทางเนาะทางรถไฟอันตอนแรกก็มุดอันใต้อันทะเลมาล่ะแต่มันมืดเอสแอลก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้องคะเพราะว่ามันบ่เห็นอีหยังเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพอออกมาแล้วก็มาถ่ายทางเทิงเนี่ยมันมีเป็นเป็นช่วงอยู่เนาะช่วงมุดใต้ทะเลก็ขึ้นมาขึ้นมาก็ถ่ายแน่นี่พอให้พี่น้องเห็นนำว่าประเทศเดนมาร์กนี่มันเป็นจั่งใดเนาะผู้ใดสนใจท่องเที่ยวเที่ยวประเทศเดนมาร์กสวยงามอีหลีพี่น้องคะผู้ใดได้มาเห็นก็สิ เบิ่งคลิปนี้เอาเนาะผู้ใดบ่ได้เอ่อบินมาประเทศเดนมาร์กมาเบิ่งเนาะเอเดลก็ถ่ายสิ่งสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องน่ะต้องขอโทษขออภัยเสียงบ่ค่อยดีค่ะพี่น้องคะโอ้ปล่อยเสียงธรรมชาติตอนไปก็โอ้ยคนคุยกันสองคนคุยตลอดจนหูชาเบิดละพี่น้องเอ้ยอืมเพิ่นบ่หยุดเว้าจักเที่ยเนาะพุ่นละเอาชมกันคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปชมบรรยากาศเนาะไปฮอดอันจุดหมายปลายทางเอ่อฮอดสแกนโบแล้วก็กินข้าวกินน้ำอันบ้านหมู่แล้วก็ออกไปย่างชมวิวชมบรรยากาศอ่าทุ่งไร่ทุ่งนานำเนาะแล้วก็ไปเลาะเบิ่งว่าป่าใดสิมีเห็ดเนาะสิไปเก็บเห็ดกันอันมื้อต่อไปเนาะเพราะว่าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันกับพี่น้องคะเอาบ่พากละต่อไปนี่ก็สิให้พี่น้องกันชมบรรยากาศธรรมชาติเอาเนาะบ้านเขาก็สวยๆงามๆล่ะเนาะเสียงแหบเสียงแหบ <laughs> พี่น้องคะขอโทษขออภัยอีกเที่ยหนึ่งเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ เอส แอล ไลฟ์สไตล์เดนมาร์กนำเด้อค่ะหาหาแต่แนวอันมาฝากพี่น้องอ่ะล่ะถึงบ่สบายก็ไปหาถ่ายคลิปคือเก่าล่ะพี่น้องคะเอ้ยอยู่บ้านก็ตัดต่อคลิปเนาะมาพากย์เสียงใส่ก็โอ้ทรมานเนาะเอาใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องคะเอาแค่นี้ล่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะอย่าลืมเด้อค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมเอ่อกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้นำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะรายได้เล็กๆน้อยๆพอมีกำลังใจเฮ็ดต่อเนาะค่ะพี่น้องคะว่านำบ่ไปละค่ะชมไปเนาะเอเดี๋ยวบ่เว้าละเอาบรรยากาศปิดเสียงมันก็อยากเงียบเนาะผมเว้าก็คนเป็นหวัดนี่ก็เสียงแหบเสียงบ่ดีเนาะเสียงมันเป็นจั่งใดล่ะบอกบ่ถูกเนาะเนาะว่านำบ่นั่นเว้าแล้วก็ซีดเลยน้ำมูกไหล <laughs> เดี๋ยวสิต้องฉีดสเปรย์อันก่อนพี่น้องเอาว่ากันไปค่ะ
ไปต่อ
Jamen, så bliver det Vejle. Jeg gør opmærksom på, at toget der fortsætter videre mod Aarhus og Hobro. Skulle der sidde nogen, der skal mod Herning Struer, så
อ๋อนี่ ฝนสิห้า เมาเลยเนาะ
toget er i Vejle. Toget kører klokken elleve nul tre på spor fem.
ไปต่อไปต่ออีกครึ่งชั่วโมงถึง
เอาเดี๋ยวเอสเอโทรหาอีกเด้อ
ปลายทาง
เป็นจั่งใดพี่น้องคันบ่เว้ามันก็เงียบเนาะให้ชมบ้านเบิ่งบ้านประเทศเดนมาร์กค่ะรถไฟเร็วมันแล่นเร็วมันก็ถ่ายได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องงามบ่เห็นป่าข้างทางแล้วก็คิดฮอดดอกเห็ดเนาะค่ะพี่น้องป่านำบ่สวยงามบรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งแต่ป่าล่ะพี่น้องคะคนมักเข้าป่าหาเห็ดเนาะตั้งใจสิไปหาเห็ดพุ่นน่ะบ้านก็มีแต่หลังงามๆเนาะสวยงามบรรยากาศดีค่ะพี่น้องคะหน้าร้อนของประเทศเดนมาร์กเนี่ยแต่ว่าคันหน้าหนาวแล้วโอ้ยหนาวก็สั่นงอกๆนั่นเนาะหิมะตกก็เลยว่านำบ่พี่น้องอืมเอาใกล้สิฮอดแล้วอีกป้ายหนึ่งมันทั้งเบิดห้าป้ายเนาะแล่นเร็วอันเอเดลจำบ่ได้ว่ามันจักกิโลเนาะเดี๋ยวอันสิถามแฟนว่ามันจักกิโลเนาะไปนั่นเอ่อสิเขียนไว้ใต้คลิปเนาะว่านำบ่พี่น้องกินข้าวเสร็จแล้วพากันมาย่างกันให้มันย่อยพี่น้องค่ะ <laughs> ย่างอันสิไปจอบเบิ่งป่าใกล้บ้านใกล้บ้านหมู่นี่มันบ่ไกลเนาะก็เลยอั่นมาเลาะเที่ยวเบิ่งเพราะมันยังบ่ทันได้ค่ำดีนะเออมาเสิร์ฟๆกัน
เอ้าชาเลยน้ำ บวกควาย
เห็นหยังก็ถ่ายค่ะพี่น้องคะ <laughs> สองคนมักเข้าป่าหาเห็ดกันไปนำกันแล้วลองซ่องลองซ่องไปได้เบิดมื้อเด้อนี่หมู่ฮักกันมาหลายปีแล้วอยู่นำกันมาบ่เคยทิ้งกันเนาะ
ใครบวกควาย อืม สวยจังเลยนั่นเราโอ้ยเจ้า
ไปลองซ่องลองซ่อง <laughs> คันเข้าป่าแล้วก็โอ้ยได้เอิ้นหากันล่ะเที่ยหนึ่งเข้าป่าหลงกันจนว่าได้นำหากันจนว่าพู้นน่ะม้าก็สวยงามขนาดใดมีแต่โตอ้วนๆสมบูรณ์บ่พี่น้องม้าตัวนี้งามขนาด
ย่างชมวิวบ้านนอกบ้านนอกป่าก็ยังบ่ทันเห็นเห็ดจนเมื่อยเอเล่โอ้ยปวดหลัง <laughs> Hello everyone, welcome to Denmark. Uh, now we in the countryside. โอ๊บอังรา
บ่ทันป่า
ปานในผู้สาวโอ้คือหน่วยใหญ่แท้
อืม
บักท่านฝรั่งพี่น้องเอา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 มาใส่เห็ดได้หนึ่งบ่ใส่บักท่านอุ้ยบักหน่วยยักษ์หน่วยใหญ่อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลอืมพริกน้ำปลาหวานว้าย หน่วยใหญ่แท้บักท่านยักษ์โอ้โหเบิ่ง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 พุ่มนี่เบิ่งพุ่มนี่พี่น้องอ้าย
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย
เอามาก่อน
โอ้ยกระตามันใส่เห็ดได้นี่
เออใส่บักบอมไปก่อน
เอาเอ๊ะเก็บใส่กระตาว่ามันใส่ปาก
อืม
<laughs> เอามึงพี่น้อง
ลิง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 
เอ่อลิงเมืองหลวงออกต่างจังหวัด เห็นเห็นผลิไม้ป่าอดบ่ไหวอ่าเก็บปูบางปุ่มนี่ไหมเนาะ
ลิงเอ้ยล ง อืมเอา
โอ้สุดยอด
บักบอมลิงบอม
เอา บ่ได้เฮ็ดผึ่งหวานกับเก็บเนี่ยมาฮอดคำพี่น้องเอ้ยเมื่อย
บักได้บักเพิงหวานอ่ะ
ย่างเลาะเมื่อยเอาเอาผลไม้ไปก่อนมื้อนี้มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่มื้อหน้าไปเลาะป่าใหม่พี่น้องมื้อนี้หาผลไม้ไปก่อนมันค่ำแล้วเนาะห้าโมงแลงมานี่เขาออกมาก็สี่โมงกว่าแล้วเนาะโอ้มันบ่รอนะมันยันไส้พูดอ่ะแดดกระซ่องพูดไปพูดกับแม่หน่วยใหญ่ถึงปอดเขาเอิ้นล้มบักท่านฝรั่งเอาสูงมันอยู่สูงพูดอ่ะ
มามามาแบบคุณตามาเร็วๆเอาเร็ว
โอ้
ตามา